ตอนนี้นะคะหลายๆคนค่ะก็อาจจะกำลังหาสถานที่จัดงานแต่งงานอยู่นะคะแล้วก็อาจจะกำลังคิดว่าเอ๊ะจะจัดงานในร้านอาหารดีไหมนะวันนี้เราจะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่าข้อดีของการจัดงานในร้านอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับข้อดีของการจัดงานแต่งในร้านอาหารนะคะก็คือว่าอาหารมันควรจะอร่อยแน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าใครไปชิมอาหารแล้วติดใจร้านไหนก็ลองดูว่าที่ร้านนั้นเนี่ยเขารับจัดงานแต่งหรือเปล่านะคะนอกจากอาหารอร่อยแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มีร้านอาหารน่ารักน่ารักเยอะเนอะ เราอาจจะไม่ได้ต้องตกแต่งอะไรมากแต่ว่าก็มีความเก๋ไก๋อยู่ในตัวค่ะและพอจัดงานแต่งในร้านอาหารเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศโดยรวมมีความซีเรียสน้อยลงแทนที่แบบเราอยู่ในห้อง ballroom ใช่ไหมหลายคนจะรู้สึกแบบเกรงหรือเปล่าชุดต้องแบบราตรียาวแต่ว่าพอร้านอาหารทุกคนก็จะ relax เอ้ยเรามากินข้าวกันนะเรามาบรรยากาศอบอุ่นกันนะเรามาอยู่ในสถานที่แบบนี้ก็จะรู้สึกดีขึ้นค่ะส่วนเรื่องสุดท้ายที่ดีมากๆนะคะก็คือมันจะค่อนข้างประหยัดงบค่ะร้านอาหารเนี่ยค่าอาหารจะถูกกว่าอยู่แล้วค่ะทีนี้เราอยากจะมาพูดเรื่องข้อควรระวังของการจัดงานแต่งงานที่ร้านบ้างนะคะอย่างแรกก็คือเรื่องที่จอดรถเพราะว่าถ้าเขาเป็นร้านอาหารเนี่ยแล้วเขาไม่ได้เตรียมที่จอดรถไว้ให้เราหรือเป็นร้านอาหารยอดฮิตที่ไม่ได้ปิดร้านวันนั้นทั้งร้านให้เราที่จอดรถเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างแน่นใช่ไหมเวลาแขกมามันจะไม่ได้สะดวกเหมือนโรงแรมที่แบบ
มี valet parking สามารถล็อกที่จอดรถไว้ได้อะไร
อันนี้ก็ต้องคุยกับร้านอาหารนะคะอีกจุดนึงที่เรารู้สึกว่าต้อง concern เพราะว่าเรากังวลเรื่องรูปถ่าย <laughs> wedding เราต้องถ่ายรูปสวยค่ะนี่เป็นประเด็นหลักของเรามากเลยนะคะก็คือว่าร้านอาหารนะต้องดู look ของเขาด้วยมันอาจจะต้องไปใส่เงินในส่วนอื่นค่ะเช่นเอ๊ะเรื่องแสงดีไหมคือกลางวันเนี่ยบางทีเรามานั่งคาเฟ่สวยๆรู้สึกว่าสวยไงจริงๆกลางคืนมืดจ้ามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยต้องใส่ไฟเพิ่มนะคะหรือว่าเขามีเครื่องเสียงอะไรไหมหรือว่ามุมไหนจะเป็นมุมเด่นที่เราใช้ถ่ายรูปมุมไหนจะเป็นมุมที่เราใช้เป็นเวทีที่เราอาจจะพูดแบบ speech ขอบคุณแขกนิดนึงนะคะอย่างสุดท้ายค่ะถ้าบางคนเนี่ยอยากจัด outdoor เนี่ยเรื่องยุงเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่แบบเราเป็นสัตว์แบบคัน <laughs> แพ้ทุกสิ่งเนี่ยถ้าเป็นสถานที่ที่เขาเตรียมงานจัดงานจริงๆเนี่ยก่อนวันงานเขาจะมีแบบฉีดพ่นมีพิมเสนมีการโรยอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารจริงเขาก็อาจจะไม่ได้สะดวกที่จะอยู่จะมาแบบฉีดพ่น
ฉีดพ่น
อะไรเงี้ยเพราะว่าปกติเขาขายอาหารใช่ไหมเขาอาจจะกลัวเรื่องยาเยอะอะไรแบบนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ลองดูว่าเฮ้ยเราจะต้องช่วยดูแลแขกของเรายังไงหรือเปล่าค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะจัดงานที่ร้านอาหารหรือโรงแรมดีนะคะเราคิดว่าให้เลือกที่ตัวเองชอบบางคนชอบบรรยากาศความ proper ไงแสงสีเสียงครบอ่ะแล้วก็มีการดูแลแขกที่ดีกว่ามีพนักงานดูแลต้อนรับผู้ใหญ่เป็นอย่างดีอันนี้ก็อาจจะไปสายโรงแรมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบบรรยากาศเป็นกันเองไม่ต้องมีคน take care ฉันมากก็ได้มากิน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 ถ่ายรูปบ้างนิดหน่อยกับเพื่อนๆอันนี้ก็มาสายร้านอาหารได้ใครที่กำลังเลือกสถานที่อยู่ก็ลองดูนะจ๊ะว่าชอบแบบไหนค่ะ